Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับแม่ ๆ ที่กำลังกังวลใจว่าตนเองได้รับเงิน ห้าพัน บาทแล้วจะได้รับเงินช่วยเหลือบุตร สามพัน บาทอีกไหม วันนี้เรามีความคืบหน้ามาแจ้งกันอีกแล้วค่ะสำหรับกลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบ และเคยได้รับสิทธิ์ค่าเลี้ยงดูบุตรอยู่แล้ว รองโฆษกรัฐแจ้งว่าจะได้รับทุกคน โดยจะโอนเงินให้ในช่องทางเดิมที่เคยได้รับเงินทุกเดือนสำหรับกลุ่มเด็กมีทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เริ่มจ่ายเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม มีทบย้อนหลังให้เด็กที่โดนตัดสิทธิ์คือ เด็กที่ได้รับเงินจากประกันสังคมเท่านั้น และพ่อแม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน จากโครงการเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกร จะได้รับเงินตรงจุดนี้ไหม ยืนยันว่า หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ สิทธิ์ของพ่อแม่จะไม่เกี่ยวกับเด็ก คนละสิทธิ์กันถือว่าไม่มีความซ้ำซ้อน และหลังจากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่าพม.น่าจะนับถึงเดือนพฤษภาคม ส่วนเด็กที่ลงทะเบียนหลังจากนั้นมีโอกาสที่จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ หากมีความคืบหน้าอย่างไรแอปจะมารายงานให้ทราบอีกครั้ง หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีมีสาระ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ